สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับผม วันนี้ก็เวลา6 โมง 15ครับ วันนี้ก็มาอัปเดตเช่นเคยครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ วันนี้ก็หลังผมวิ่งออกกำลังกายมาครับ ก็ได้อาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จครับ ก็มาเดินดูแปลงกระเทียมเช่นเคย วันนี้ก็ลมอาจจะนิ่งหน่อยครับ โอ้ บรรยากาศมืดไว อันนี้ก็มาเลาะดูแปลงกระเทียมก่อนว่ามีอะไรเข้าไปข้างในหรือเปล่า ดูท้องฟ้ามืด นี่ต้นอะไรนะ ต้นหวายเปล่าเนี่ย ต้นอะไรเปล่าเนี่ย หน่วยหวายเปล่าครับเนี่ย ดำ วันนี้ก็มืดหน่อยครับ มืดหน่อย มา มาแล้วลูกมาแล้วลูกมา เดี๋ยวหนูจะร้องทำไมล่ะ มา มาลูกมา มา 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 ปกติครับ ปกติ ไป เดี๋ยวเราก็จะได้เดินกลับไปข้างบน วันนี้ก็ลมไม่ค่อยมี ครับ ดูกอไผ่นิ่งเลย วันนี้นิ่งเลย หนาวมา 3-4 วันนะครับผม แต่ตอนเช้าอ่ะ อาจจะหนาวหน่อยครับ แต่วันนี้ก็ไม่ค่อยหนาวเมื่อไหร่ ก็ดูลมนิ่งครับ ต้องดูตอนแบบตอนกลางคืนครับ อาจจะเย็นครับ ดูท้องฟ้าอันสวยงามครับ สีแดงเลย ท้องฟ้าสีแดงสวยงามนะครับ ก็ลูกชายลูกสาวครับไปซื้อของมาครับ ตกเย็นมาก็เงียบเงียบสงบเลยครับ ไม่มีกันว่าเสียงดังก็บ้านใครบ้านมัน ก็เหมือนบ้านนอกแล้วครับผมก็ตกเย็นมาก็อยู่ใครอยู่มันครับ ก็เวลาช่วงเช้ามาก็นั่งคุยกันอะไรคุยกันครับ เรื่องทำก็เป็นธรรมดาครับ นี่ประกาศเนี่ยดูท้องฟ้าครับ สวยงามเลยโอ้มองไกลๆขาวๆนะครับแต่ผมจะซูมให้ดู เห็นไหมครับขาวๆแล้วก็ปล่อยฝนเทียมครับไปมืดแล้วครับ ไป ก็ไปส่งแม่ครับ เอาให้ลูกชายไปส่งแม่ เดี๋ยวตัวขี้ดื้อนี่มาแล้วนมสดนมสดจุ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 ดเดี๋ยวเราก่อไฟก่อน อากาศหนาวก่อไฟเป็นไหมดูดูใส่ถ่านเฉยเอาใส่ไปเลยไม่ทุบเลยเนาะพอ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 ละ <laughs> เฮ้ยดำปี้เลย
ข้างหน้าพวกก็เขาเนี่ย
ข้าวหน้าหนูแหละ ดูครับสองตัวในหิวข้าวท่านผู้ชมดูนะนั่งรอกินข้าวเลย หนูลืมเอาน้ำเปล่าให้พ่อด้วย เดี๋ยวใส่ถ่านก่อนครับ ตกเย็นมาแล้วก็เย็นอีก โอเคครับผม ดูแลสุขภาพนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ คลิปหน้าโอกาสหน้าเจอกันใหม่เนาะ ก็สวีดัสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันน่าไปพ่อหน่อยลูก เอาบัวอันน่าไปพ่อหน่อย บ๊ายบาย